หยุด บอกให้หยุดไง หยุด เฮ้ยหยุด หยุด เฮ้ย เฮ้ยหยุด นี่แกจะหนีไปไหนฮะ
ปล่อย
กลับไปโรงพยาบาลกับฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ ฉันไม่กลับ แกก็รู้อะว่าฉันไม่ได้บ้า
ฉันไม่สนใจหรอกนะ พ่อแม่แก จ่ายตังค์ให้ฉันเยอะแยะ เพื่อที่จะรักษาแก ยังไงอ่ะ แกต้องกลับไปกับฉัน
ไม่ฉันไม่กลับฉันไม่ได้บ้า
ฉันไม่สน แกฟังนะ ฉันไม่สนหรอกเพราะถึงยังไงอ่ะแกต้องกลับไปกับฉัน
ฉันบอกให้ปล่อยไง
อีแม่นี่ อีนี่
เออ คุณคะ คือ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
เออ
บอกพวกเราได้นะครับ พวกเรายินดีช่วย
คืออย่างนี้ค่ะ พี่ชายฉันนะคะ เขาหายตัวไป ฉันตามหาเขาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ แต่ก็ไม่เจอ
เขาคงกลับไปรอคุณที่บ้านละมั้ง
ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ก็ดีนะสิคะ พี่ชายฉันน่ะเขาป่วยทางจิตค่ะ ตอนเนี้ย ครอบครัวฉันน่ะ เป็นห่วงเขามากเลยนะคะ ฉันตามหาเขาเท่าไหร่อ่ะ ก็ตามหาไม่เจอ
เอางี้แล้วกันครับ เดี๋ยวพวกผมสองคนเนี่ยจะช่วยตามหา ว่าแต่พี่ชายคุณเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงเหรอ
คืองี้นะคะ พี่ชายฉันนะคะ ผิวคล้ำหน่อย ชอบแต่งตัวเป็นหมอ แล้วก็ ใส่ชุดกาวค่ะ สีขาว และชอบอ้างตัวด้วยนะคะ ว่าตัวเองเป็นหมอ แล้วก็ไล่จับคนบ้า เข้าโรงพยาบาลค่ะ
โอเคครับ เมื่อกี้คุณว่าไงนะ คนผิวคล้ำ ใส่เสื้อกาวหมอด้วยเหรอ
ค่ะ
เฮ้ยมึง กูว่าคนนั้นแน่เลย
เออ ใช่ ใส่ชุดหมอด้วย
ไป
เอ้ย ปล่อย ปล่อยผม นี่พวกคุณจับผมทำไมเนี่ยปล่อย
อย่าปล่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าปล่อยอ่ะ พี่ฉันจะหนีไปอีก
ผมไม่ใช่พี่เขานะครับ เนี่ย ผมตามเธอมาตั้งแต่เช้าแล้ว ตอนนี้ ผมกำลังจะพาเธอกลับโรงพยาบาล
นี่พวกคุณเห็นไหมคะ พี่ฉันน่ะ ชอบทำตัวแบบนี้ พี่ พี่ใจเย็นๆนะ จำฉันได้ไหม ฉันน้องพี่ไง จำไม่ได้ใช่ไหม เอางี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันโทรหาหมอให้ พี่จะได้รักษา
เธอพูดบ้าอะไรของเธอเนี่ย เนี่ย ผมมาเป็นหมอถ้าพวกคุณไม่เชื่อนะนี่พวกคุณดูในกระเป๋าเสื้อผมเลยนี่มีโทรศัพท์ผมด้วยนี่นี่นี่ดูเลยนี่
นี่พี่แอบเอาโทรศัพท์ฉันมาอีกแล้วเหรอ พวกคุณคะ จับพี่ฉันไว้นะคะ เดี๋ยวฉันโทรหาหมอก่อน
ได้ครับ คุณไม่ต้องห่วงทางนี้นะครับ คุณไปโทรเถอะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมไม่ได้บ้าเขาทหารที่บ้า
จับไว้
ฮัลโหลคุณหมอคะ ฉันตามตัวพี่ชายเจอแล้วนะคะ ค่ะ อยู่ตรงสวนสาธารณะค่ะ รีบมาเลยนะคะคุณหมอ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หัวใจไม่เต้น
คุณพีคะ หนีมาเล่นตรงนี้นี่เอง ขโมยชุดหมอมาเล่นอีกแล้วนะคะ ได้เวลาทานยาแล้วนะ ไปค่ะ
หัวใจไม่เต้นอ่ะช่วยด้วย
ไปค่ะ กินยาได้แล้วนะคะ
เอาพี่ มาอยู่นี่เองอ่ะ
แกใช่ไหม ที่ทำให้มันตายอ่ะฮะ ฉันจะฆ่าแกแกต้องตาย มาดิ
คุณพี่คะ คุณพี่
นอนเลย หยุด